ที่โรงแรม The Grand Four Wing Convention กรุงเทพมหานคร นายกองเอกชัยพัฒน์ศิริวัฒน์ CEO สหพันธ์กีฬาซีเกมเป็นประธานจัดประชุมหัวหน้าคณะกีฬาจาก 11 ชาติ ในการเตรียมการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 โดยนายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติกัมพูชา ไม่ได้เดินทางมาร่วมประชุมค่ะ ใช้การประชุมผ่านทางระบบซูมแทน สำหรับกัมพูชาก็ส่งรายชื่อนักกีฬามาแล้วจำนวน 600 คน ณ วันนี้พร้อมกับเจ้าหน้าที่เกือบ 200 คน นี่เป็นการยืนยันว่ากัมพูชามาร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมอย่างแน่นอนค่ะ จากจำนวนรายชื่อที่กัมพูชาส่งมาประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ ก็แสดงความห่วงใยในเรื่องความปลอดภัย แต่ก็ไม่ปิดกั้นกัมพูชาค่ะ
ถ้าทางการเมืองยังมีปัญหากันอยู่เนี่ยนะครับมันไม่มีใครทายอนาคตได้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศอย่างนั้น ฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าทางกีฬาเนี่ยครับต้องเข้าใจอย่างว่าเราก็เป็นที่จับตาของโลกสากล สหพันธ์เนี่ยก็จะพยายามรักษากติกานี้แต่บนพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องปลอดภัยด้วย มันไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับคนหรือคนที่มาแข่งกับเรา แต่เพียงแต่ว่าเราจะพยายามทำยังไงก็ได้ที่จะ minimize คำว่า minimize เนี่ยคือลดไซส์ลงให้มันพอเป็นพิธีให้เขาได้ อยู่ในสังคมของพวกเรานะครับฉะนั้นถ้าเขามั่นใจว่า กีฬาเนี่ยไม่อยากจะให้เป็นปัญหากับคนของเขา ก็อย่าให้การเมืองมายุ่งสิครับกับกีฬา ให้การเมืองเนี่ยคุณก็เคลียร์ให้เรียบร้อยกับการเมืองของไทยนะครับ กีฬาเนี่ยเปิดประตูให้อยู่แล้วไม่มีปัญหาเลย งั้นเนี่ยอย่าสร้างปัญหาเองนอกกีฬาแล้วก็มากลายเป็นปัญหานี่มาเกิดกับเด็กนักกีฬา